เฮ้ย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 
누구세 요?
เฮ้ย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  เฮ้ยเฉียวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ย
누구세요, 안에 지금?
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยชัดเลยอันเนี้ยมี ว้า
와, 이거 안 돼.
ว โอ้ย นี่คือคลิปล่าท้าผีของเกาหลี และนี่คือช่องของเขา ถ้าเกิดว่าดูผมจบแล้วแล้วชอบ นี่คือช่องเขาพิมพ์ว่าแอดด้วยนะ @ddocsitv ถึงจะเจอนะ ถ้าเป็นช่องเขาจริงๆที่มันเป็นภาษาเกาหลีไม่เจอ ไปบ้านร้างครับ ไปรับชมเลย
바로 가야 톱10.
เข้ามา
นะ
เข้ามานะเป็น
เข้ามา
계십니까?뭐야?
โอ้โห นี่ครับ ทุกคนดูบ้านร้างที่อยู่ประเทศเกาหลีครับ เป็นยังไงครับ นี่คือเปิดโลก เกาหลีจริงด้วยนะ
원래 이랬나? 아닌 것 같은데 잠깐만. 원래 이랬나?
มารยาทครับ ขนุนขนุน ฟินสุดๆ ดูผีไปด้วย กินขนุนไปด้วย
오, 이거. 아, 잠깐. 와, 나 귀 아파. 이만큼만 열자 그냥.
แผนบ้าน แผนบ้านเหมือนคนไทยปะ ไม่เหมือนนะ
여전하네, 여전해.
เฮ้ยเงาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่วะ อะไรเขาเขียนว่าอะไร
다 깨졌구만. 와.
โอ้โห
무슨 소리야? 누구 있어요 혹시? 뭐?
เฮ้ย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 
누구세요?
เฮ้ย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 
누구십니까?
โอ้โหเปิดเองแล้ว
누구세요? 누구세요?
ใครอยู่ในนั้น เดียว เดียว
누구시죠?
ดูเขียว เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครด้วยว่ะ นี่คือช็อตแรกๆเองนะครับ โคตรเลย
뭐야? 이면
เฮ้ยเฉียวะเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 เมื่อกี้อะไรอ่ะ เพื่อ มันลอยมาเหรอ พูดเป็นเล่น เกาหลีก็ผีดุเหมือนกันนี่หว่า เอาเรื่องเว้ย ของเกาหลีครับของเกาหลี
어?
뭐야?
เกาหลีไม่มีเบิกเนตร <laughs> อย่างชอบ
여기 예전하고 기운 틀리네. 여기 있어요? 어?
เป็นเงาขาวๆปะวะ
네!
ใช่ไหม หรือว่าเงาสะท้อน
예.
เฮ้ยมันขยับเขยื้อนอยู่นะ มันขยับเขยื้อนอยู่นะ เฮ้ยมีเงาหลังประตู โอ้โห จะหนีทำไม มือมีคนเปิดแล้วมันก็ล่วงเอง
단순히 여러분들 저게 무너져서 제가 놀란 게 아니라 망자의 공간에서 이렇게 하면 화낸다라는 거죠.
เมื่อกี้มีเสียงดังตุบ
뭔 소리야?
ใช่ไหม
거기 누구 있어요? 아니. 거기 누구 있어요? 어?
นี่อะไรเงี้ย
누구세요? 거기 누구 있어요?
เนี่ย
뭐, 누구세요?
เอาคำแปลผมหายไปไหน วะ
오메 오메. 도망가지 마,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 
ซับไม่ขึ้น เฉยเลยว่าเฮ้ยออกมาเลยมาเลย
도망가지 마, 도망가지 마,
เอ้ยมาเลยมาเลยเอาถามมาเด้มาเด้มาเด้เข้ามาดิเข้ามาดิ
도망가지 마.
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
그래, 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 그대로 가, 그대로 가,
โอเคโอเคโอเค
그대로 가. 누구야?
มันต้องมีคนดิวะ
응?
ไม่มีอุ้ยอะไรอ่ะ
어? 뭐야?
เฮ้ยแกเจออะไรวะ
응?
어디 있어? 밖에 계신 분도 있고 안에 계신 분도 있구나.
ซับยังไงวะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น
밖 응? 뭐? 뭐야?
ลูก น่ากลัวไงลูก
뭐야, 안에 누구 있죠, 혹시?
คุณคืออะไร
지금 안에 누구예요, 지금? 누구? 뭐야? 뭐가 떨어지는 거예요? 잠깐만.
เฮ้ย
누구세요, 안에 지금?
เฮ้ย
뭐야, 이거. 와. 뭐야, 안에서.
เฮ้ย เฮ้ย น้ำเชื่อม เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือปะทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนั้นวะ เหมือนมีเงาในกระจกแปลกๆอุ้ยอุ้ย น้ำมันพราย <laughs> มาอยู่เกาหลีก็มาวะเฮ้ย อยู่เกาหลีแล้วอย่าพูดถึงผีไทยสิ อย่าพูดอะไรที่เกี่ยวกับไทยสิ
아. 뭐야 이거 지금?
ตอนแรกมันไม่มีนะเว้ยทุกคน
우와.
กลิ่นแม่งออกเลยอะ
와, 냄새. 아, 씨, 깜짝이야, 씨. 피는 아니고 잠깐.
เนยถั่ว
와, 잠깐.
ทำไมไม่ฉายขึ้นไปบนประตูวะ ขัดใจวะ
아, 뭐야, 액자 어디 갔어?
ฉันเพิ่งเห็นเขาเพิ่งเห็นอะไรอ่ะ
아, 아, 뭔 소리야? 거기 누구 있어요 혹시?
ข้อตกลงอะไรกัน มีข้อตกลงกับผีเลย
누구 있습니까 혹시?
ไอ้ข้อความแบบนั้นมันขึ้นมาแสดงว่ามันมีเสียง แต่เราไม่ได้ยินหรอ เฮ้ย อันเนี้ยชัดเลย อันเนี้ยมี อันนี้เงา อันนี้เงา อันนี้เงา
혹시 누구? 잠깐만, 저거 뭐야? 저 뭐야 저거?
อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้ใช่
잠깐 누구야? 야. 잠깐만. 저 뭉글뭉글한 거 뭐야 저거? 오!
อุ้ยอุ้ยหู
우와, 저 뭉글뭉글한 거 뭐야 저거?
อุ้ยอุ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้ว อุ้ย อะไรวะ
아, 죄송합니다.
เฮ้ยทำเสียงนี้ตกใจ
뭔 소리?
ว้า
와, 이거 미쳐버린다, 미쳐버린다.
ว เชิญชมผี
야, 이거 미쳐버린다, 미쳐버리. 아따, 이거 뭐야?
เฮ้ย นมจะใส่
어? 잠깐만.
มันเป็นการล่าท้าผีที่แบบเนิบๆสไตล์เกาหลีของเขา ไม่ใช่สไตล์เกาหลีสิ สไตล์คนเนี้ยของเกาหลี
누구, 지금 문 앞에 누구 있죠? 지금 문 앞에 누구 있죠? 맞네. 제가 갈 테니까 뭐 어디 왔어? 우와, 내가 간대 지금 왜 왔지?
อะไรวะ
와, 잠깐만. 내가 갈 테니까 오지. 내가 갈게요, 내가 갈게요.
มีอะไรไง
내가 갈게.
มันมีอะไรไงทุกคนผม ตรงเนี้ยไม่เห็น ตรงเนี้ย
내가 갈게, 내가 갈게, 내가 갈게요. 뭐야?
우와. 이거 안 돼, 안 돼요. 여러분, 이거 안 돼요. 여러분, 이거 안 됩니다. 이거 안 돼.
โอ้ย ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โห เมื่อกี้ประตูล้มอ่ะ
아, 잠깐, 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 몰려온다, 몰려온다.
พี่เบิร์ดพาหลอนมาแล้วแม่เรียกแม่มาเร็วเร็วเร็ว
어? 아직 있지라오. 아, 아직 있지라. 오, 아직 계시네. 예.
เนี่ยเหรอ
예, 아직 계시네. 예. 혹시 얘기 좀 할 수 있을까요? 뭐라고요? 뭐라고 하셨어요? 예? 뭐야?
เฮ้ยไอ้นี่ฉีดเองเว้ย
와, 아, 따, 막, 냄새.
ไอ้เมื่อกี้คุณขวดเมื่อกี้มันฉีดเอง
아,
มันเป็นสไตล์แบบไม่ได้แบบ ผงผางอะเหมือนเขาค่อยๆเดินเข้าไปตามจุดนะครับคุณวิ
어,
มันก็เลยอาจจะไม่ได้ ถูกแบบ
자, 이제 이거 하지 마시고,
ว่าที่เราแบบชอบอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งลองดู
우리 얘기를 해요, 이제. 저 기억하시죠?
ตรงนี้มันต้องเป็น
아, 자, 장난 그만하시고,
ตรงนี้มันต้องเป็นจุดที่ เขา
혹시 여기 누구 또 계신가요?
เสียแน่เลยวะ เป็นจุดที่เขาเสียแน่เพราะว่าเขามาโฟกัสตรงนี้มากๆ เลย
아, 혼자 계시구나. 아, 저 여럿이 계신 줄 알았어요. 예, 전 여럿이 계신 줄 알았거든요. 잠깐만요, 잠깐만요, 잠깐만요. 가지 마시고, 예. 좀 몇 마디만 더 해주고 가시더라도 몇 마디만 더 해주고 가세요. 아, 예, 시끄럽게는 안 할게요, 이제. 예, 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 예. 예. 혹시 실례가 안 된다면 나이가 어떻게 되실까요?
아, 51. 아, 51세. 진짜 제가 다른 이것만 여쭤보고 나갈게요. 혹시 어떻게 돌아가셨을까요?
ถ้าเขาเดินไปดู
혹시 어 떻게 돌아가셨을까요? 와, 잠깐만.
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหไปเร็ว
아,
เฮ้ยอะไรวะนะ
그건 좀 제가 좀 아닌 것 같은가요? 와, 와, 와. 잠깐만, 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 잠깐만. 아, 예, 예, 죄송합니다, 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 죄송합니다. 죄송합니다, 죄송합니다. 제가 그건, 아. 아, 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만. 아, 정말 죄송합니다. 제가 어떻게 돌아가셨는지는 여쭤보진 않을게요. 이거 일단 다 피십시오. 그때까지 조용히 아다가고 있을게요. 예, 예, 예. 죄송합니 다.
สวัสดีครับคุณแมท วันนี้คุณแมทมา
자,그러 면은 여러분들,
เปลี่ยนชื่อมาด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะเท่จัด
내가 조금 좀 출입구 쪽까지만 가 있을게. 그리고 나서 한번 여기 한번 지켜볼게요, 여러분들이. 템베까지 드렸으니까. 그러면 출입구 쪽까지만 내가 한번 가 있을게요, 여러분들이.
มันมีแค่นี้แล้วเขาก็ออกเลยเพราะว่าเขาเริ่มคุยกับลูกเพจเขาแล้วเมื่อกี้ทุกคนจะสังเกตว่าเขาเริ่มพูดเริ่มคุยแล้วมันเหมือนเริ่มไม่ค่อยเจออะไรแล้วครับและเขาก็ออกจากบ้านหลังนี้และนี่คือเกาหลีครับ จบแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆอย่าลืมนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับเป็นวันจันทร์อังคารพฤหัส สองทุ่มครึ่ง นะครับทุกคนถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับเข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับตอน สองทุ่มครึ่ง นะแล้วเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลังขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ